สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธี ฟาร์มเงินนะครับ อันนี้ผมเพิ่งลองเล่นมาตาหนึ่งนะครับ ก็ ถือว่าผลประกอบการดีพอสมควรครับ ก็คือได้มา ประมาณ 18,000 ภายในประมาณ 20 กว่านาทีนะครับ แล้วก็ เพิ่งเห็นด้วยว่าลืมอัพ PowerUp นะครับ ก็ถ้า PowerUp เนี่ยก็อาจจะได้เงินเพิ่มมาอีกสักประมาณ 9,000 เป็นประมาณ 27,000 นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ ไม่เลววิธีนี้ แต่ว่าพอดีว่ายังไม่ได้อัดคลิปเต็มๆนะครับ อันนี้แค่มาลองเล่นดูแล้วก็ มันก็ใช้ได้นะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาแชร์วิธีไว้ก่อนนะครับ ก็คือ ให้เราไปที่ด่าน Il Moloise นะครับ มันจะเป็นรูปดอกไม้เยอะๆครับ แล้วก็ให้เราเอาฮีโร่ที่เป็นฮีโร่ที่วิ่งไวๆนะครับ เน้นเลยคือ อย่างเช่นถ้าใครมี Death ก็เอา Death มานะครับ ถ้าใครไม่มี Death ก็เอาตัวผู้หญิงที่เป็นชื่อ Cristine หรืออะไรที่แบบแต่งตัวคล้ายๆ Wonder Woman อะไรเงี้ยครับ ผมเห็นฝรั่งเขาใช้ตัวนั้นนะ แต่ว่าผม ลองเอา Death มาเล่นตาแรกครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จดีครับ ก็คือ หลักๆเลย 1 คือเอาตัวละครที่วิ่งเร็วๆนะครับ 2 เราก็ต้องใช้อาวุธที่ มันตีแบบเป็นวงกว้างๆนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปอย่างเงี้ย มันก็จะสามารถฟาร์มเงินได้เร็วมากๆนะครับ แนะนำให้ใช้ปืน ให้ใช้ หนังสือไบเบิล น่าจะแค่นี้นะครับ แล้วก็เป็นพวก ของเสริมก็เอาพวกเพิ่ม luck ลด cooldown อะไรพวกเนี้ย เอามาแบบที่คล้ายๆเวลาเราจะฆ่า Death นะครับ แล้วก็ให้เอาไอ้ตัวแช่แข็ง ตัวเกาะตัวชุบมาด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเจอ Death ตอนที่เราฟาร์มเงินนะครับ ก็เนี่ยครับ หลักๆก็คือประมาณเนี่ยครับ 1 ก็คือตัวละครวิ่งเร็ว 2 อาวุธตีได้รอบตัวนะครับ 3 ก็อย่าลืมเกาะ อย่าลืมไอตัวชุบชีวิต แล้วก็อย่าลืมอัพนาฬิกานะครับ ครับ หลักๆก็ประมาณนี้ แล้วก็ตัวที่จะออกมาให้เราฟาร์มเงินเนี่ย มันจะออกมาช่วง นาทีที่ 21 ถึง 22 นะครับ ก็คือถ้าหมด wave หมดนาทีที่ 22 ไปเนี่ย เราก็สามารถฆ่าตัวตายได้เลยนะครับ เพราะว่านี้ผมลองเล่นไปจนถึง 24 นาทีกว่าๆเงี้ย มันก็ไม่มีตัวนั้นโผล่มาแล้วนะครับ ก็คือพอถึงนาทีที่ 21 ถึง 22 เนี่ย เราฟาร์มเงินเต็มที่เลย แล้วก็ แล้วก็ฆ่าตัวตายได้เลยนะครับ ก็จะได้เงินมา น่าจะขั้นต่ำก็น่าจะสัก 15,000 นะครับ ถ้าอาวุธเราสามารถแบบ ตีตัวที่ใช้ฟาร์มได้เร็ว โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมมาทำคลิปเต็มให้ แล้วก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถพิมพ์ถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปละครับบ๊ายบาย